สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Jwn เจาะข่าวเด่น ข่าวล่าสุด งานนี้ประยุทธ์ชะตาขาด ใจร้อนหรือใจลอย กับแรงกดดันทางการเมือง นับจากเดือนพฤศจิกายนเป็นต้นไป เป็นห้วงเวลาที่พลเอกประยุทธ์ตกอยู่ในสภาวะทางการเมืองหนักยิ่งขึ้นอีกครั้ง สัญญาณอันสะท้อนถึงแรงกดดันอย่างต่อเนื่อง และรุนแรงยิ่งขึ้นเป็นลำดับ ถึงขั้นใจลอย เดินสะดุดครั้งแล้วครั้งเล่า โดยในเดือนพฤศจิกายนไม่รู้เป็นเพราะใจร้อนหรือใจลอย พลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมถึงเดินสะดุดบ่อย จนเกือบหัวทิ่มมา สองสาม ครั้งแล้ว ซึ่งพลเอกประยุทธ์อ้างว่าใจร้อน คิดโน่นคิดนี่อยู่หลายเรื่อง และยืนยันว่าสุขภาพร่างกายยังแข็งแรงดี แต่ปมหนึ่งที่ต้องคิดก็คือ จะอยู่ในตำแหน่งนายกรัฐมนตรีจนหมดวาระของสภาสี่ปี ในเดือนมีนาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก หรือจะยุบสภาก่อน ประเด็นยุบสภาก่อนหมดวาระ มาจากการที่มีการแก้ไขเพิ่มเติมรัฐธรรมนูญ มีการแก้ไขกติกาการเลือกตั้งใหม่ โดยกำหนดให้สส มี ห้าร้อย คน เป็นสสเขต สี่ร้อย คน สสบัญชีรายชื่อ หนึ่งร้อย คน จากเดิมสสเขตมี สามร้อยห้าสิบ คน สสบัญชีรายชื่อมี หนึ่งร้อยห้าสิบ คน นอกจากนี้ยังกำหนดให้ใช้บัตรสองใบในการเลือกตั้ง คือเลือกพรรคกับเลือกคนให้แยกกัน ปมเกี่ยวกับกฎหมายลูกสองฉบับที่จะต้องแก้ไขให้สอดคล้องกับรัฐธรรมนูญคือพรบ ว่าด้วยพรรคการเมือง และพรบว่าด้วยการเลือกตั้ง ซึ่งยังมีรายละเอียดวิธีการนับคะแนน มีรายละเอียดเกี่ยวกับเบอร์ผู้สมัคร จะใช้เบอร์เดียวกันทั่วประเทศ หรือเขตใครเขตมัน หรือจังหวัดใครจังหวัดมัน และรายละเอียดเกี่ยวกับการคำนวณคะแนนที่แต่ละพรรคจะมีสสควรเขียนไว้ในกฎหมาย ไม่ใช่ให้คณะกรรมการการเลือกตั้ง หรือกกต.ไปคิดเอง และที่สุดคิดให้มีบัตรเขย่ง มีสสจากพรรคจิ๋วที่คะแนนไม่ถึงเกณฑ์เข้ามาในสภา พรบทั้งสองฉบับกกต.ยกร่างไว้ก่อนแล้ว เวลานี้อยู่ในขั้นตอนของการทำความเห็นจากประชาชน ซึ่งเมื่อเสร็จจากทำความเห็นจากประชาชนแล้ว ก็จะส่งให้ครม.พิจารณา ซึ่งครม.ก็จะส่งให้คณะกรรมการกฤษฎีกาพิจารณาก่อนส่งให้สภาผู้แทนราษฎรให้ความเห็นชอบ ส่วนพรรคฝ่ายค้านทั้งพรรคเพื่อไทยและพรรคก้าวไกลก็ยกร่างกฎหมายพรบทั้งสองฉบับเสร็จแล้วเช่นเดียวกัน เตรียมเสนอเข้าประกบของกกต.แต่ยังไม่เห็นร่างของพรรคร่วมรัฐบาลอื่นๆ ซึ่งน่าจะยึดฉบับของกกต.เป็นหลัก ประเด็นก็คือขบวนการออกกฎหมายทั้งสองฉบับจะใช้เวลานานแค่ไหนถึงจะแล้วเสร็จ นายวิษณุเครืองาม รองนายกรัฐมนตรีกำกับดูแลด้านกฎหมายยืนยันว่าน่าจะเรียบร้อยในเดือนกรกฎาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า แต่ไม่ได้อธิบายถึงกรอบเวลาว่าต้องทำอะไรช่วงไหนบ้าง ขณะที่พรรคเพื่อไทย พรรคก้าวไกล ยืนยันว่าเพียง สี่ เดือนก็จบแล้ว นับจากเดือนธันวาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ไปยังมีนาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ก็น่าจะเรียบร้อยแล้ว เท่ากับชี้ให้เห็นว่าเดือนมีนาคมถึงเมษายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จะเป็นหมุดหมายสำคัญทางการเมือง คำถามก็คือธงของเดือนกรกฎาคมปี หกห้า ที่ปักโดยนายวิษณุเครืองามรองนายกรัฐมนตรี กับธงของเดือนมีนาคมปี หกห้า ซึ่งขีดโดยพรรคเพื่อไทย พรรคก้าวไกล อย่างไหนจะมีความเป็นไปได้กว่า คำถามนี้คำตอบที่ทิ่มแทงไปยังพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา เพราะจะเป็นเงื่อนเวลาในการใช้กติกาใหม่ในการเลือกตั้ง โดยสากลเมื่อมีการแก้ไขกติกาการเลือกตั้งแล้ว ก็ควรจะต้องยุบสภา เพื่อจัดการเลือกตั้งตามกติกาใหม่ ซึ่งอันนี้อาจเป็นเหตุผลให้พลเอกประยุทธ์เดินสะดุดอยู่บ่อยครั้งหลังมีการประกาศและบังคับใช้รัฐธรรมนูญพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบ แก้ไขเพิ่มเติม พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ออกมาเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายน นั่นเท่ากับเป็นสัญญาณอันแหลมคมยิ่งในทางการเมือง ฝ่ายเสนาธิการและพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา อาจเก่งของในเรื่องการเตะถ่วง หน่วงดึงเวลาต่างๆในทางการเมืองเช่น หน่วงเหนี่ยวเรื่องการเลือกตั้งท้องถิ่น จัดการเลือกตั้งทีละขยัก จนถึงป่านนี้ แปด ปีผ่านไป กทมยังไม่รู้ว่าจะเลือกตั้งเมื่อไหร่ เมืองพัทยาก็เช่นเดียวกัน ไม่มีใครให้คำตอบอะไรได้เลย พลเอกประยุทธ์อาจจะเล่นบทเช่นนั้นได้ในห้วง ห้า ปีแรก หลังรัฐประหารเมื่อเดือนพฤษภาคมปี ห้าเจ็ด เพราะมีมาตรา สี่สิบสี่ อยู่ในมือ แต่หลังการเลือกตั้งเมื่อเดือนมีนาคมปี หกสอง ก็มีใช่แล้ว นับจากเดือนพฤศจิกายนเป็นต้นไป จึงเป็นห้วงเวลาที่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ตกอยู่ในสภาวะทางการเมืองยิ่งอีกครั้ง สัญญาณอันสะท้อนถึงแรงกดดันอย่างต่อเนื่อง และรุนแรงยิ่งขึ้นเป็นลำดับ ถึงขั้นใจลอยเดินสะดุดครั้งแล้วครั้งเล่า คำตอบของการเลือกตั้งจึงอยู่ที่เดือนมีนาคม ถึงเมษายน และพลเอกประยุทธ์ก็ไม่ควรใช้ยุทธวิธี ยื้ออีกต่อไป งานนี้ไม่จบง่ายๆ พลังประชารัฐแตกเละตุ้มเป๊ะ บิ๊กป้อมยังเอาไม่อยู่ บิ๊กตู่ไม่ยุ่ง ศึกพลังประชารัฐลามสงครามข่าว ปัญหาที่ผ่านมาอยู่ที่ตัวประยุทธ์เองที่ไม่กล้าฟาดแรง ไม่แตกหักกับพี่ใหญ่ที่เลือกให้อำนาจธรรมนัสเกินเบอร์ ส่วนประวิตรคุมสภาพในพรรคแทบไม่อยู่ จนไม่รู้ว่าเงื่อนไขความขัดแย้งอยู่ที่ตัวเอง เคลียร์อย่างไรก็ไม่จบ ศึกพรรคพลังประชารัฐเชื้อปะทุยังมีอยู่เรื่อยๆ ล่าสุด ปรับยุทธวิธีจากเปิดหน้ารบ มาใช้กลยุทธ์ด้านการข่าว มีเป้าหมายให้สามปอระแวงกันอีกระลอก เที่ยวนี้พุ่งเป้าโจมตีไปที่กลุ่มสามมิตร ที่นำโดย สมศักดิ์เทพสุทิน รัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม สุริยะจึงรุ่งเรืองกิจ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรม อนุชานาคาศัย รัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีซึ่งระยะหลัง ยืนเคียงบ่าเคียงไหล่บิ๊กตู่ พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรีแต่ทัพหลวงของประยุทธ์ก็ไม่สามารถเข้ายึดพรรคพลังประชารัฐได้ เนื่องจากพลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณ หัวหน้าพรรคเป็นเหมือนป้อมปราการขวางทางอยู่ ที่สำคัญบิ๊กป้อมยังให้อำนาจเต็มร้อยเอกธรรมนัส พรหมเผ่า เลขาธิการพรรค กำหนดทิศทางความเคลื่อนไหวภายในพรรคเช่นเดิม ส่งผลให้คู่ปรับคู่แค้นภายในพลังประชารัฐหวาดระแวงกับทุกย่างก้าวที่หัวหน้าและเลขาเคลื่อนเกมการเมือง ไม่ใช่แค่กลุ่มสามมิตรที่ขึ้นสถานะอยู่ยาก รวมไปถึงกลุ่มก๊วนของสามรัฐมนตรี ชัยวุฒิธนาคมานุสรณ์ รัฐมนตรีว่าการกระทรวง ดี อี เอส สุชาติชมกลิ่น รัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงาน สันติพร้อมพัฒน์ รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลัง สายตรง นายกประยุทธ์ก็เช่นกัน เวลานี้ศึกรอบใหม่ในพลังประชารัฐกลายเป็นสงครามข่าวที่ปล่อยเพื่อปั่นกระแสหนัก พุ่งเป้า กลุ่มสามมิตร เคลื่อนไหวเรื่องการย้ายพรรค และถูกดูดด้วยสารพัดเงื่อนไข จากกรณีคุยในทางลับที่มีชื่อของสมศักดิ์ต่อสายคุยกับเจ๊แดง เยาวภาวงศ์สวัสดิ์ น้องสาวของคุณทักษิณชินวัตร จึงถูกจับโยงว่า เตรียมยกโขยงกลับพรรคเพื่อไทย ทั้งที่จะว่าไปแล้ว สมศักดิ์กับคุณเยาวภา ก็ไม่ใช่คนอื่นคนไกล สัมพันธ์ทางการเมือง อย่างถ้อยทีถ้อยอาศัยกัน ในทางกลับกันท่ามกลางสงครามข่าว กลุ่มสามมิตร กลับมาอยู่ในความสนใจ จากข่าวปล่อยซึ่งมองเหลี่ยมไหนก็ได้ประโยชน์มากกว่าเสีย อีกทั้งวิธีเล่นการเมืองแบบเพลย์เซฟของสมศักดิ์และพรรคพวกที่ผ่านมาหลายสมรภูมิจึงไม่ด่วนตัดสินใจใดๆ ยิ่งสถานการณ์เวลานี้สามมิตรแทบจะปิดประตูใส่เพื่อไทย เพราะมุมมองไหนก็ยากที่พรรคคนแดนไกลจะกลับมามีอำนาจหลังการเลือกตั้งครั้งหน้าได้ง่ายอย่างที่หวัง ถึงกระนั้นทางเลือกของกลุ่มสามมิตรก็ฝากไว้กับนายกประยุทธ์ หากเดินเกมเบ็ดเสร็จเด็ดขาด กลุ่มสามมิตรก็พร้อมร่วมหัวจมท้ายไปด้วยกัน ทว่าปัญหาที่ผ่านมาอยู่ที่ตัวประยุทธ์เองที่ไม่กล้าฟาดแรงไม่แตกหักกับพี่ใหญ่ประวิตรที่เลือกใช้ให้อำนาจและปกป้องธรรมนัสเกินเบอร์ อย่างไรก็ตามยังมีเวลาให้ตัดสินใจ จึงไม่ควรมองข้ามทางเลือกของกลุ่มสามมิตรที่มีโอกาสยกขบวนออกจากพลังประชารัฐได้ทุกเมื่อ หากถูกตัดตอนลดทอนอำนาจลงไปเรื่อยๆ ล่าสุดกรณีการตัดสินใจส่งผู้สมัครสสน่านเป็นตัวอย่างอย่างชัดเจน ที่ประวิตรธรรมนัสเลือกเปิดตัวฉัตรชัย จิตตรงว่าที่ผู้สมัครสสเขตสามจังหวัดน่าน ทางที่การเลือกตั้งเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ มีนาคมปี หกสอง พลังประชารัฐส่งคุณดอนงามธุระลงชิงพื้นที่นี้และกวาดมาได้ สองหมื่นสองพันหกร้อยสี่สิบ คะแนน คุณดอนซึ่งเป็นสายตรงของกลุ่มสามมิตรที่หมดโอกาสได้ลุ้นรอบนี้เชื่อว่าโดนอิทธิฤทธิ์ของธรรมนัสเตะสกัดทำให้สมศักดิ์สุริยะออกอาการไม่พอใจเป็นอย่างมากและเฝ้าจับตาว่าสสผู้สมัครสสเกรดเอของกลุ่มสามมิตรจะถูกเขี่ยออกอีกกี่ราย เมื่อประเมินท่าทีของหัวหน้าเลขาที่ดูเหมือนไม่ใยดี จึงเสมือนการกระชับ พื้นที่กลุ่มสามมิตรในพรรคให้เล็กลงไปเรื่อยๆ ว่ากันว่าหนึ่งในโมเดลของสมศักดิ์สุริยะคือตั้งพรรคการเมืองใหม่ แต่ติดตรงเงื่อนเวลาที่ต้องดำเนินกิจกรรมของพรรคตามกรอบที่รัฐธรรมนูญเขียนเอาไว้ ซึ่งใช้เวลานานโดยเฉพาะการตั้งสาขาพรรคอาจส่งผู้สมัครสสไม่ทัน จึงมีอีกทางเลือกคือการหาพรรคที่มีความพร้อม สามารถส่งผู้สมัครลงสสได้ทันทีที่ย้ายเข้าสังกัด ชั่วโมงนี้สมศักดิ์สุริยะ หัวขบวนสามมิตร สแตนบายรอไฟเขียวจากนายกบิ๊กตู่เพียงคนเดียว หากไม่มีสัญญาณให้ไปจากพลังประชารัฐด้วยกัน แผนทุกอย่างก็ยังพับเก็บไว้ในลิ้นชัก การเมืองในพลังประชารัฐที่ประยุทธ์สามมิตรไม่อาจหักหานพี่ใหญ่ที่มองมุมไหนก็ไม่ทันเกม และคุมสภาพในพรรคแทบไม่อยู่ จนไม่รู้ตัวว่าเงื่อนไขความขัดแย้งอยู่ที่ตัวเอง ขอขอบคุณข้อมูลเนื้อหาข่าวจากเว็บไซต์ คมชัดลึก ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม